เรื่องหนึ่งที่แปลกก็คือนี่ค่ะบ่อน้ำบ่อน้ำที่ลักษณะคล้ายๆกับดวงตาพญานาคอยู่ที่จังหวัดบึงกาฬ
เออ บึงกาฬ
ชาวบ้านเขาบอกหูยเห็นแบบนี้แล้วยิ่งเลื่อมใสศรัทธาใหญ่เลยไปดูกันหน่อยค่ะ
ครับ โอ้โฮ
อืม
อะ
มันก็แปลกตาแล้วมันก็สวยดีไปในคราวเดียวกันนะคุณชนะ
จริง
ชาวบ้านเขาบอกว่านี่มันคือดวงตาพญานาค
อา
ดูจากลักษณะของหินที่มันเป็นเหมือนกับเป็นเนินขึ้นมาแล้วก็มีแอ่งวงกลมอยู่ตรงกลางแล้วมีน้ำที่มันสะท้อนกับพระอาทิตย์ก็ดูเหมือนกับเป็นดวงตา
ครับ
เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวบอกว่าเพิ่งจะค้นพบได้ไม่นานนี้เอง
อืม
อยู่ที่ถ้ำนาคาเขตอุทยานแห่งชาติภูลังกาจังหวัดบึงกาฬค่ะ
อืม
คนไปเที่ยวถ้ำนาคาเยอะนะแต่เขาบอกไอ้ตรงเนี้ยจุดตรงเนี้ยเพิ่งจะเคยเห็นเหมือนกัน
ใช่ อืม
แล้วเขาก็เชื่อว่าดินแดนแห่งเนี้ยเป็นดินแดนพญานาค
เออ
จะมีหินรูปร่างประหลาดคล้ายกับพญานาคอยู่เยอะแยะมากมายหลายจุดอย่างเช่นหินรูปไข่พญานาคก็มี
จริง อืม
หินรูปหัวพญานาคก็มีเหมือนกัน
เออ
ล่าสุดก็คือจุดนี้แหละค่ะเขาว่ากันว่าเป็นดวงตาพญานาค
โอ้ โอ้
ดูจากลักษณะแล้วมันก็มันก็ดูเหมือนอะ
อา ก
นะคน็ที่เขาเชื่อถือเขาก็ยิ่งเชื่อ
คิดจินตนาการกันไป
ใช่เอาเป็นว่าถ้าอยากจะไปเห็นกับตาถ้ามีโอกาสนะ
เฮ้ย มีโอกาสก็ไปเที่ยวดู
คุณก็ไปแวะดูได้ค่ะส่วนถ้าใครอยากจะเข้าไปดูเพิ่มเติมเนี่ยคลิป
เออ
TikTok ของคุณกุหลาบทิพย์สองสี่หกเขาก็โพสต์เอาไว้
โอ๊ย เห็นเขาบอกว่าคนที่เขามีความเชื่อไปแล้วจะได้แบบว่ามีโชคมีลาภ เจริญในหน้าที่การงานนี่ก็ไปกันเยอะ เรียกได้ว่าขึ้นลงเขาเลยนะ คือถ้าเปรียบเป็นเหมือนบ้านนะ
ก็คือหัวกระไดไม่แห้ง
จริง ๆ ที่นั่นน่ะ
เออ
โอ้โฮ ถ้ำนาคา
แต่ว่าเมืองไทยเราก็มีที่ท่องเที่ยวแปลกๆแล้วก็อัศจรรย์แบบนี้ให้ดูอยู่เรื่อยๆนะ
จริง ๆครับ
ค้นพบใหม่ๆเรื่อยๆยังไงรอดูแล้วกันนะคะ
อืม